เราทหารเรือชั้นครูเป็นทหารเรือที่เก่งแข็งแกร่งและก็มีการสั่งสอนลูกศิษย์ซะด้วยนะโดยกราฟนั้นก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์ของคุซันนะครับผมแหมคุซันนี่ได้พลังหมัดวิชาหมัดมาจากกราฟเหมือนกันนะในอดีตเนี่ยคุซันเขาก็แบบหลงไหลในความแข็งแกร่งของกราฟเชิดชูกราฟอะไรกันอย่างมากเลยล่ะครับและในเวลาต่อมากราฟก็เป็นครูสอนความแข็งแกร่งให้กับทั้งโคบี้และเฮลเมมโปอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับโบกาดเนี่ยก็นับว่าพอที่จะเรียกว่าเป็นอาจารย์หรือครูของโคบี้และเฮลเมมโปได้เหมือนกันนะเพราะโบกาดเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการอบรมสั่งสอนโคบี้และเฮลเมมโปด้วยเหมือนกันนั่นเองพลเรือเอกคิสรุเห็นเขาดูท่าทีชิวๆไม่ค่อยเอาจริงเอาจังอย่างนี้เขาก็เป็นทหารเรือระดับชั้นครูเหมือนกันนะโดยลูกศิษย์ของคิสรุก็คือเซนโตมารุนั่นเองทำให้ในภาคเอ็กเฮดเนี่ยเราก็เลยได้รู้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการความแข็งแกร่งด้านการป้องกันของคิสรุเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับผมเป็นครูเป็นอาจารย์ของเซนโตมารุก็ต้องมีความแข็งแกร่งในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วนะและรวมไปถึงตัวละครพิเศษใน เดอะมูฟวี่ อย่างเซตโตด้วยโอ้เซตโตนี่ก็เป็นชั้นครูแบบแท้ true มากนะครับผมเพราะมีการบอกครับว่าทหารเรือแบบหลายต่อหลายคนเลยแหละครับที่เป็นลูกศิษย์ของเซตโตนะเซตโตก็ดูแลอบรม take care เหล่าทหารเรือรุ่นใหม่ๆหลายต่อหลายคนเลยล่ะครับทหารเรือเก่งๆฝีมือดีหลายต่อหลายคนนั้นล้วนได้รับการอบรมสั่งสอนจากเซตโตมาแล้วหลายต่อหลายคนเลย